สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเพจฟอร์ดแมวเหมียวอีกแล้วนะคะ รถที่อยู่ด้านหลังของแมวเหมียวนะคะ แต่งสีดำดุๆไปเลยค่ะ คันนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ DBL XLT เกียร์ธรรมดาค่ะ แต่งแบบว่าใส่แม็กขอบ 20 นะคะ ลายมาเวลนะคะ ยกความสูงของตัวรถขึ้นนะคะ 1.5 นิ้วไปเลย สวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ใครอยากได้แบบนี้ทักแชทมาหาแม่เหมียวได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้นะคะขอย้ำอีกหนึ่งรอบราคา 889,000 บาทสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ และเกียร์ออโต้ค่ะ 800,000 ไม่ใช่ค่ะ 934,000 บาทล้อเล่นค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันบ้างว่าแต่งหล่อๆอะไรกันบ้าง ไปดูทีละจุดกันเลย เริ่มจากด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้า Raptor รุ่น V6 ค่ะ เป็นตัวหนังสือ FORD 3 มิตินูนออกมาจากหน้ารถแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหรี่ด้านบนค่ะ ตัวนี้เป็นไฟสีส้มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยนะว่าอยากได้เป็นสีอะไรค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า C-Cam ตัว C เด่นชัดแบบนี้นะคะเป็นไฟ LED มาให้เลย แล้วก็ใส่ครอบไฟหน้าไปให้ด้วย เพื่อความเด่นชัดของดวงไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็เสริมหล่อมาด้วยซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดด้วยนะคะ สวยมากๆตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูล้อแม็กบ้างค่ะ ในส่วนของแม็กนะคะ เป็นแม็กลายมาเวลนะคะ สีดำขีดเงินขอบ 20 ค่ะ ใส่ยางโอตานินะคะ เป็นยาง AT เรียกได้ว่าวิ่งได้ทั้งทางตรงและทางเรียบเลยนะคะ ทางขรุขระก็สามารถวิ่งได้ ความสูงของตัวนี้ยกขึ้น 1 นิ้วนะคะ 1.5 นิ้วราวๆนี้ เรายกโดยการใช้ก้อนหนุนรองหัวโช้คนั่นเองค่ะ ไม่มีผลต่อช่วงล่างเลยนะคะ คันนี้เป็นรถ เครื่อง 2,000 นะเครื่อง 2,000 เลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้าง ตัวบันไดข้างนะคะ เป็นบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นทรงเรียบกระชับแบบนี้มีกันลื่นให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง ในส่วนของภายในนะคะ อัปเกรดใหม่ค่ะ เปลี่ยนเบาะหนังเพิ่มนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ สวยมากๆเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นควบคุมเกี่ยวกับกระจกค่ะ แล้วก็ที่เปิดประตูย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะถัดไปไฟหน้านะคะ ก็คือจะปรับระดับได้ทั้งหมด 4 ระดับเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นปรับระดับหน้าปัดตรงนี้ค่ะ ด้านนี้ หน้าปัดตรงนี้นะคะ ก็เป็น 3 มิติเหมือนกันค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นั่นหมายความว่าเวลาวิ่งทางเร็วนะคะ พวงมาลัยจะหนัก วิ่งแรงพวงมาลัยหนัก วิ่งเบาพวงมาลัยเบาเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นหน้าจอกลางนะคะ ขนาด 10.1 นิ้วค่ะ และในส่วนของแอร์แยกส่วนให้ด้วยนะคะ ถัดลงมาจากแอร์เป็นจุด Wireless Charger นะคะ สามารถวางชาร์จโทรศัพท์ได้เลยมี USB และ Type C มาให้ด้วยค่ะ เกียร์ออโต้ไม่ใช่ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดเลย มีตรงนี้ค่ะเป็นปุ่มนะคะ เลือกโหมดการขับขี่ได้เลยนะ ถัดมาก็จะเป็นคอนโซลกลางนะคะ เดี๋ยวให้ดูเบาะหนังชัดๆอีกหนึ่งทีนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ คันนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมเลยจากเบาะ จากตัวเดิมเนี่ยเป็นเบาะผ้านะคะ นี่ประมาณนี้สวยมากๆ ยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวเราไปดู แถวผู้โดยสารตอนหลังกันบ้าง ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เราใส่แอร์แยกส่วนมาให้แล้วในส่วนของด้านหลัง คนนั่งหลังจะไม่ร้อนอีกต่อไปแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเย็นฉ่ำกันทั้งรถเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เบ้ารองมือจับนะคะ คิ้วกันสาดราวหลังคาแมวเหมียวติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้แต่งหล่อๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะก็คลีนแบบนี้เลย แต่ว่าใส่ตัวครอบไฟให้นะคะ เพื่อเพิ่มความคมชัดให้กับดวงไฟนั่นเองค่ะกันชนท้ายนะคะก็เป็นสีเดิมสีเดียวนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานเลย ฝาท้ายค่ะคำว่า Ranger นะคะ สแตมป์ทับไปแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen เลยนะคะ ตัว XLT มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ อยู่ใต้โลโก้แบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวรถหนึ่งรอบนะคะ คันนี้แต่งให้หล่อๆเลยดำดุเลยนะคะ แบบนี้แม็กขอบ 20 เหมาะสำหรับพี่ๆที่ไม่อยากได้รถที่ล้อยื่นออกมาจนเกินไปนะคะ แบบนี้เรียกได้ว่าถูกใจจ๋าแน่นอนนะคะ ถ้าแต่งแบบนี้นะ ใครอยากได้รถแบบนี้ไม่ผิดกฎหมาย ขับได้ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะคะ สามารถทักมาหาแม่เหมียวได้ที่เบอร์ 0614695461 ค่ะ 0614695461 หรือว่าทักมาทาง inbox ก็ได้นะคะ ใครอยากได้แบบนี้นะคะ อย่าลืมแคปรถรูปนี้มาหาแม่เหมียวนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เหมียวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ